บัดนี้เป็นครั้งที่16ตรงกับวันที่25สิาพฤศจิกายนห้าร้สบแปเจ้านายสัญญาทองหลวงขอเปล่งวาจาสาธยายพุกมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาชาริยาบูชาแด่องค์พระกวมปฏิเทระเจ้าองคหลวงปู่สมเด็จดุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดตั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรด จงมามุวัฒนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออันภาคคุณพระรัตใจครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจบบันาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสาธยายนีนต่อไปบทสวดจุมนเทวดาสมันตาจาักกวาเรสุอัตราคัจจันตุเทวตา สัทธมมังโุนีราชสาสุนันตุสักขะโมขตังสักเคกามจะรุเปธีฤศกาลตเตจันตติเกวิภานปีเปรละเทจะกามตรวนะคาหานีเกหะวัตุมิเกเตบุมาจะยันตเทวาชราทรวิสเมยักกคันทัปปนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนะสาโวเมสุทันตุธัมมัสโนนการูอักยังปักันตา กรรมมาสุลัการรอัญพักันตากรรมมาสุลัการรอัญพักันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะปะกวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะปะกวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะปะกวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติมีสรังอัญญพุทโธมีสะระณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติมีหุนตุสัพปทา นติเมสระังอ so um like ันยังธรรมโมเมสระังวรังเอเตนะสัจจวัจจินัโสติเมขุนตุสัรพทานักติเมสระรังอันยังสังโฆเมสระรังวรังเอเตนะสัจจวัจจินัโสติเมขุนตุสัรพทาบทสวดมหาการลุณิโกนาโถติฮะติกาคาถามหาการลุณิโกนาโถอัตธยะสัพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะปัตโตสังโฆตทิมุตมังเอเตนะสัจจวัจจินะมาขุนตุสัพพปัตวา มหากาลุิโกนาโตสิขายะสัพพะปานิังปูเรตวาปารมิสัพปะตโตสังโพติมุขังเอเตนัสัจวะเินามาหนตุสัพุปัตถวามหากาลุิโกนาโตสุขายะสัพพะปานิงปูเรตวาปารมิสัพปะตโตสังโพติมุขังเอเตนัสัจวะเินามาหนตุสัพุปัตถวาบทสวดมหาสมัยยัสุ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสะเกสุวิหรติกปิลาวัตุสนิมหาวเนมหาตาปิกุสังเคนะสัตติปัจจะมัตเตหิปิกุสเตหิสัตเหวะอรหันเตหิทัสสิโลจะโลกาธาตุหยเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระกวันตังทัศาสนายห่ปิกุสังขันจะกะตาโขจะกปุณังจุทธาวาสกาอิการังเทวานังเอตตะโหสี อยยางโขพระวาสเกสุวิหารติกับปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาปิกุสังเขนะสัททิงปัญจมัตเตหิปิกุสเตหิสเปเหวะอหารเตหิทัศสิจักโลกาทาตุหิเหวตาเยหุเยนะสันนิปทิตาโหติพระขวันตังทัศนายะปิกุสังคันจะยันนูนะมะยังปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสัง กมิตตวาภควาโตสันติเกปัจเจกคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพระละวาปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังปัสสาเรยะยาปัสสาจิตังวาภาหังสัมมินเจยยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควะโตปุระโตปะตุระหังสุ อัตโขเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาปะัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาริมหาสพโยปวณาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมศสัมยังทักตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตโขอราเทวตาพระคะววโตสันติเกอีมังคาถังอภาสติตัตตะพิกขโอสัมมาทังหังสุจิตังอัตโนอุชุมักมะมังสุสาลทิวเนตานิคขาเทตวาอินทะยานิลาภันติปัญิตาติอัตโขอราเทวตาพระคะววโตสันติเกอีมังคาถังอภาสติ เจตวาขีลังเจตวาปะิคังอินทคขีลังโอหิจักมมเนชาเตจะกรันติสุทาวิมาราจคุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัปราเทวตาภควัโตสันติเกอกมังคาถังอาสิเจเจติจุถังสะนังคาตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปะริภูเรสันติติอัตโขภะคะวาปิขูอามันเตติเยปุเยนาพิกเวทะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทศนายะปิขุสังคันจะเยปิเตปิกเวอเคสุงอติตะมัทธนานอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตัง เอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปปิตาอะเขสุงเศยยะท้าปิไมหังเอตรรหิเยปิเตพิกเวภะปิสันติอนาคาตะมัทานังอัหันโตสัมมาสัมุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตัปรมายเยวะเทวตาสันนิปปิตาปะปิสันติเศยยะทาปิไมหังเอตารหิ อาศิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิจตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุณธา,าสาตุกลงมณสิกโรธาภาสิสามีปิเตวันพันเตติโคเตปิกูพระขวะโตปัจจโสสูงพระวะเอตัทะโวจา สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมาทัสสิตาเยสิตาสิอิขภังปะหิตัตาสัมมาหิตาปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะหังสาภิสัมภูโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาติยโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิลาวัดกะเพ ตโตอมันติยสัตถาสาวกเเอสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถาพิขโวเตจะอาตปะมากรุงสุตวาพุตสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญานังอะมนุสานักสนังอปเปเกตสตมัตกุงสหสังอัตสัตติงสตังเอเกสาสานังอะมนุสานามัตสุง พเปเกนนันตะมัตคุงทิสาสัพพุตาอหุงตันจากสัพพังอิญญายะววากิตวานาจักุมาตาโตอมันตีสตาสาวเกสสะเอลรเตเทวกายะกันตาเตวิชานาถาิกโวเยโวหังกิตเยสสามิคิลาหิตอนุปปโสสัตตะสหสาวยากขาภุมมากาพิลาวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัติโนโมทะมานาอติการมุงปิขูนังสะมิถิงวนังจัสมาหาเหมะวตาอยากขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัติโนโมทามานาอติการมุงปิขูนังสะมิถิงวนังสาตาคิลาติสาหาอยากขานานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสสัติโนโมทะมานาอภิการมุงปิขูนังสะมิถิงวนัง เเตโสรสะสาสยักขานานตะวันนิโนอิธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนมูทะมานาอภิกามุงกีกุหนังสามิจิงว่านังเวสามิถาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนมูทะมานาอภิกามุงปีกุนังสามิจิงวนังจิมุกุมพิโลราชาราชาคาอิโกเวปุลรสะดีเวสัง พิยโยนางสตะสหสังยักขานังปะยลุปาสติกุมพิโลลาชาคาหิโกโสปาคาะสามิติงวานังปุริมันจะติสังราชตาตาลโตปัสสติการทัพนังอธิปฏิมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตตะผะาะโวอินทนามามหาปราดิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสติโนโมทามานาอภิกรมุงกิโกนังสามิติงวานัง ทัากิณจัติสังราชาวิรุโหตัปปะสาสติภูมิพันธนังอธิปติมหาราชายะสติโสปุตตาปิตัสสะพระโวอินทนามามหาพราดิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตติโนโมทมานาอภิกามุมภิกขุหนังสามิถิงวนังปัจจิมันจัติสังราชาวิรุปหะโกปปะสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะพระโวอินทนามามหาพรายิทิมันโตชุติ มันโตวันหน้าวันโตยัสสติโนโมทามนาอภิกรรมงูปีคูนังสามิติมณังอุตตะลังจ่าติสังราชากุเวโลตัปปะสาสติจยากขานังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตาปิตตัสาปะหะโวอินทนานามามหาภราจิติมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสสติโนโมทามนาอภิกรมมงูปีคูนังสามิติมณังปุตติมาติสังสตตะลทสทักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนาวิรูปโขกุเวโลอุตตรลังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสามัญตาจะตุโรทิสาทัทันละมานาอับถังสุวเนกาปิลาวัทธเวเตสังมายาวิโนทาสาอ,อาคูวันจะนิกาสธามายากุเทนตุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนกามาเสตโตจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะ นาโทโอปะมันโจจะเทวะสุโตจะมาตาลียิตตาเสโนจะคันทัพโณะนะโรเราชาชะโนสะโณอาคูปัญจสิโวเจวะติมพระรููสุริยะปัจจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุปิโมทะมานาอภิกามุงปิกุนางสามิติงวนางอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหกัจฉกา กัมพาลสัตตราอาคูปายาคาสหายติทิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโศกาคาสามิถิงวนางเยนาคราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปักิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะมัตชะปัตตาจิตราสุปันาอิติ เตสะนามังอภะยันตะทานนาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสัญหาหิวาจหิอุปปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังจิตาวาชิระหักเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสะวัตเสเติทิมันโตยะสสิโน กาลคันชามหาพิสมาอสุราธานะเวคขาเวปาจิตติสุจิตติจปะหาดาโทนณนะมุจีสหสัจจันจปาปะลิพุตตานางังสัพเพเวโลนนะัจนามกาสันนายิตตวาพระลิงเสนงังาหุพัททะมุปาขะมุงสัมาโยธานิพัันเตปิขุนางสามาิติงว่านาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาคุงวัรุณาวารุณาเทวาโสมุจะยะสัสหาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสติโนท่าเสเตเท,ทัสธา,ากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสติโนโมทะมานาอภิกามุงผิกูนางสามิติงวนางเวนทูจะเทวาสาหรีจะอะสมาจะทุเวยมา จันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขานิบุรักิตตวาอาคูมันทวะราหกาวะสูนังวาสโวเสถสสะโกปาคะปุรินทโททศเสตทัสทากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวัตโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสามิติงวานัง อฏฐาภูสาภูเทวาชาลามมาิสิขาธิวาอลิตถกาจะโรชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวัตุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอัเนชากาสุเลยยะลุกิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนสเสเตทะสทา,ากายาสาเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสาิโน โมทมานาอภิการมุงปีกูนังสามมิจิงวนางสัมนาณามหาสัมมามนุสามานุสุตมาคิดทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิกาอัฐาคูหาระโยเทวายเยจะโลหิตะวาสิโนปารัขามหาปารัคขาอาคูเทวายาสติโน ตาเตเตทาสทากายาสัพเทนานตตะวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันหน้าวันตวตโตยัตตนโหทัมานาพิกาม,มุงพิกุนังสามิติงวานังสุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหาโอคาตคาหาป่ามโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามัตตาหาระฆชามิสกาจายสาสัติโนทะนะยังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิ วัสติท่าเสเติทัาสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงกิกุนังสามิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากัทธก,กาจะยะสัสินโนสัมพิตากาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัถาคูประเรนมิตา คาเสตเตท,ทั้งสตากายาสพเพนานัตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอพิกามูิกคุนางสามิถิงวนางสัตเทเตเทวานิกายาสพเพนานัตตะวัน,นิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสัิสาสหาปอุฏะชาติมักขีลังโอคะติน,นะมานาสวาง ทักเขโมฆะตลางนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพัมมาปะละมะโตจกักุตตาอิทิมัโตสหะสันนางปุมาโลติสโจสจะกโสปาคาสะมิติมวนานังสหัสสะธัมมะโลกานางมหาพัมมาพิติสติอุป,ปะอนโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสโนโสทเศน์อิสราอาคู ปเจกับวสาวัตถิโนเตสันจากมัชโตอาคาหาดิโตปาลิวาดิโตเตจากสเปอภิกันเตสินเตเทเวสักพรมมเกอาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสะมันที่ยังเอทะคันหะทะปันทะทะลาเกณะปันทะมาตุโวสมัตาปาลิวาเลทะมาโวมุนจิตะโกจิตังอิติทตถะมหาเสโน การหาเสนังอเัสยิปะนินาตละมาหัดจัสรังกัตวานะเถระวังยะถาปาวุสโกเมโคนะยันโตสวิจุโกตทาโสดปจุทาวติสังกุโธอสยังวเสตันจาัพังอปิญญายาปวักิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนรเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาิกโวเตจะอาตตะมะกะรุงสุตวาพุทธะสาสนาวีตะลาเคหิปักกามุงเนสังโลมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังขามาพระยาติตายะสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะนสุตาติ